ครับ ต่อมานะครับเราจะมาเรียนดูในส่วนของ เมนูเซนเซอร์นะครับผมซึ่งเราก็จะเลื่อนมาอยู่แท็บทางขวาสุดเลยนะครับเซนเซอร์ ในเมนูเซนเซอร์นะครับผมก็จะมี เชื่อมต่อเซนเซอร์ตัวนี้จะเอาไว้เชื่อมต่อหรือว่าผูกเบอร์เซนเซอร์เข้ากับตัวโคนะครับผมแล้วก็จะมีภาพรวมเซนเซอร์นะครับผมคือดูรายละเอียดภาพรวมของ ฟาร์มนะครับผมว่ามีโคของเราครับที่ติดเซนเซอร์ อยู่ในสถานะอะไรนะครับผมมาดูที่เมนูแรกนะครับผมเชื่อมต่อเซนเซอร์นะครับผมพอคลิกเข้ามานะครับผมตัวนี้ก็จะมี รายละเอียดนะครับผม รายละเอียดรายการโคนะครับผมโคที่เชื่อมต่อแล้วแสดงว่าโค รายการโคที่เชื่อมต่อแล้วนะครับผมคือโคที่ถูกบันทึก เอ่อเชื่อมต่อเซนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาอีกแท็บหนึ่งครับผมเป็นโคที่ยังไม่เชื่อมต่อนะครับผมก็คือโคที่ยังไม่ ยังไม่ถูกเชื่อมต่อเซนเซอร์นะครับผมในฟาร์มของเรานะครับผม ถ้าเราคลิกเข้ามาดูในรายการโคนะครับผมโคที่เชื่อมต่อนะครับผมตัวนี้ ก็จะแสดงนะครับผมรายละเอียดนะครับผมข้อมูลกราฟสถานะโคนะครับว่าโคตัวนี้ อยู่ในสถานะอะไรปกติหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็จะบ่งบอกนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกราฟสถานะเป็นสัตว์นะครับผมถ้าปกติก็จะเป็นสีเขียวเป็นสัตว์ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมหรือว่าสงสัยก็จะเป็นสีเหลืองก็จะขึ้นตรงกราฟเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมสุขภาพก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับผมปกติสีเขียวถ้าต้องการความสนใจให้การกินก็จะเป็นสีส้มตรงนี้แบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีกราฟเวลาบอกด้วยนะครับผม นี่ครับผมแต่ละสีก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมกินน้อยเกินไปเคี้ยวเอื้องน้อยลง การพักผ่อนที่เพิ่มขึ้นอย่างนี้ครับผมก็สามารถตรวจสอบได้นะครับผม ต่อมาครับผมเป็นพฤติกรรมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมของโคนะครับผมว่าพฤติกรรมของโคผิดปกติหรือเปล่า ตัวนี้ก็จะสามารถเช็คได้นะครับผมป้ายคล้องคอตัวนี้นะครับผมก็จะสถานะของป้ายคล้องคอ นะครับ เอ่อมุมข้างบนครับผมที่เป็นรูปไอคอนถังขยะตรงนี้ก็สามารถลบเซ็นเซอร์ออกได้ เผื่อในกรณีที่เราอยากจะใช้ เออเราอยากจะเอาเซ็นเซอร์ตัวนี้ ไปผูกให้กับโคตัวอื่นเราก็มากดลบตรงนี้นะครับ ครับต่อไปมาดู แถบโคที่ยังไม่เชื่อมต่อแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีรายการโคที่ยังไม่ถูกเชื่อมต่อนะครับผมก็ถ้าเราคลิกเข้าไปนะครับผมก็จะมีข้างล่างโผล่ขึ้นมา ก็ให้ให้เราสแกน คิว อาร์ Code หรือกรอกข้อมูลเซนเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อโคเข้ากับเซนเซอร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะให้ระบุหมายเลขเซนเซอร์ของโคนะครับที่เราได้มานะครับ ซึ่งการผูกเซนเซอร์นะครับผมจะต้อง จะต้องผูกนะครับ จะต้องไปสมัครเข้ากับตัวในแลบ Orion ก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้หมายเลขเซนเซอร์โคตัวนั้นเข้ามา แล้วเราก็เอาหมายเลขเซนเซอร์นะครับผมมาผูกลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะระบุหมายเลขเซนเซอร์แล้วก็ถ่ายรูปภาพของเซนเซอร์ จากนั้นก็กดบันทึกนะครับผมนะครับ พอกดบันทึกเรียบร้อยนะครับผมโคก็จะมาโผล่ที่เมนูโคที่เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะแสดงข้อมูลกราฟแบบนี้ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการผูกเซนเซอร์นะครับผม ต่อมาเป็นเมนูภาพรวมเซนเซอร์นะครับ ตรงนี้ภาพรวมเซนเซอร์นะครับ จะเป็นภาพรวมโคทุกตัวที่ถูกเชื่อมต่อแล้ว ถูกเชื่อมต่อเซนเซอร์แล้วนะครับผม ตัวนี้ก็จะบอกนะครับผมว่าโคเป็นสัตว์มีกี่ตัวปกติกี่ตัวสุขภาพปกติหรือเปล่าไม่ปกติกี่ตัวอย่างเงี้ยครับผมพฤติกรรมเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้เราก็จะสามารถเช็คได้นะครับผม คือเช็คภาพรวมนะครับผมว่ามีโคที่สถานะผิดปกติกี่ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถคลิกดูได้นะครับผมว่าสถานะโคที่ปกติมีรายการโคอะไรบ้าง หรือสถานะโคที่ไม่ไม่ปกตินะครับผมตัวใดบ้าง นี้เห็นไหมครับ ก็จะมีสีที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้เป็นกราฟของการเป็นสัตว์ สีสีเหลืองแสดงว่าสงสัยเป็นสีส้มตรงนี้สีแดงตรงนี้แล้ว แสดงว่าเป็นสัตว์แล้วควรที่จะผสมพันธุ์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับผม